สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระดีๆมามอบให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคย แพทย์แนะ สิบ อาหารบำรุงสมองช่วยเพิ่มความจำของดีใกล้ตัว ในทุกวันนี้เราจะเห็นได้ว่ามีอาหารมากมายหลากหลายชนิดให้เราได้เลือกทานกันอย่างมาก วันนี้ทางช่องของเราขอเสนอเรื่องของอาหารการกิน ทานอย่างไรที่จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของความจำ ทำให้เรานั้นมีความจำที่ดีมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีส่วนช่วยในการบำรุงสมองของเรา เรียกได้ว่าเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี หนึ่ง ปลา คุณผู้ชมเคยได้ยินหรือไม่ว่ากินปลาแล้วจะฉลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งปลาทะเลน้ำลึก เช่น ปลาแซลมอน ปลาทูน่า เพราะพวกนี้จัดว่าเป็นสารอาหารที่ให้ประโยชน์สูงสุดต่อสมองของเราได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าหากว่าเรานั้นหาทานปลาทะเลได้ลำบาก ก็สามารถเลือกกินอาหารเสริมประเภทน้ำมันตับปลาแทนได้ สอง ผลไม้รสเปรี้ยวตระกูลเบอร์รี่ หากเราจะเลือกทานผลไม้ที่มีส่วนช่วยในการบำรุงสมองและช่วยในการเพิ่มความจำ แนะนำเป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ อย่างเช่น เชอร์รี่ บลูเบอร์รี่ หรือสตรอเบอรี่ ผลไม้เหล่านี้จะมีส่วนช่วยในการส่งเสริมสุขภาพสมองของเรา ทำให้ระบบหมุนเวียนโลหิตไปเลี้ยงสมองได้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งยังช่วยลดความดันโลหิตสูงให้อยู่ในสภาวะสมดุลได้และยังมีวิตามิน บี และสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งมีส่วนช่วยในการเพิ่มความสามารถในการเพิ่มระดับของ ไอ คิว ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม สาม ผักโขม การทานผักโขมจะช่วยลดอาการความจำเสื่อมได้ โดยเฉพาะในผู้หญิง มีผลการวิจัยพบว่าหญิงวัยกลางคนที่ได้รับประทานผักโขมเป็นประจำนั้น จะช่วยลดอาการความจำเสื่อมไปได้ถึง สอง ปีในผักโขมมีเอนไซม์ที่ดีต่อความแข็งแรงของระบบปลายประสาท จะช่วยเสริมความแข็งแรงตัวรับตัวส่งข้อมูลระหว่างเซลล์ประสาท อีกทั้งยังมีกรดโฟลิกที่ช่วยเสริมความจำ รักษาสมดุลของน้ำภายในร่างกายของเรา อีกทั้งยังสามารถช่วยชำระล้างสิ่งสกปรกในร่างกายของเราได้สะอาดหมดจด สี่ ไข่ เป็นที่รู้จักกันดีว่าถ้าหากอยากมีสุขภาพที่ดีนั้น แนะนำให้ทานไข่ในการพัฒนาระบบการทำงานของสมองนั้น การวิจัยค้นพบว่าสารโคลินที่อยู่ในไข่ไก่นั้น จะทำหน้าที่สำคัญในการพัฒนาระบบการทำงานของสมอง และระบบความจำได้ดี ห้า แครอท หากคุณต้องการกระตุ้นให้การทำงานของสมองทำงานได้อย่างสดชื่นและกระปรี้กระเปร่าควรรับประทานผลไม้สด โดยเฉพาะแครอทสดให้รับประทานอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง สามารถทานได้สดๆ หรือต้มทานก็ได้ จะเป็นการช่วยกระตุ้นให้มีความจำที่ดีมากยิ่งขึ้น หก พืชตระกูลถั่ว ขึ้นชื่อว่าเป็นพืชตระกูลถั่ว ไม่ว่าจะเป็นอัลมอนด์ ถั่วลิสง แมคคาเดเมีย และวอลนัท ถือได้ว่าเป็นราชาแห่งถั่ว ล้วนเป็นแหล่งรวมของโปรตีนและมีไฟเบอร์สูง อีกทั้งยังมีไขมันดี และเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ที่สามารถช่วยทำให้รู้สึกกระฉับกระเฉง ในขณะที่โปรตีนและไขมัน ช่วยทำให้ร่างกายของเรานั้นเกิดความสมดุล อีกทั้งยังมีวิตามินอีที่สำคัญต่อกระบวนการคิดและความจำ เจ็ด อาหารประเภทธัญพืช อาหารประเภทธัญพืช เช่นเมล็ดงา เมล็ดดอกทานตะวัน ที่มีโปรตีนสูง มีไขมันดี อีกทั้งยังมีวิตามินเอสูง ในขณะเดียวกัน ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยเพิ่มสารอาหาร ในการกระตุ้นการทำงานของสมอง ทำให้โลหิตไปหล่อเลี้ยงสมองได้ดีขึ้น เต็มไปด้วยเส้นใยอาหารที่มีปริมาณโปรตีนที่เหมาะสม รวมไปถึงยังมีโอเมก้าสูงมากหากเรารับประทานบ่อยๆ เป็นอาหารเช้าเพื่อเป็นการเพิ่มพลังงานในแต่ละวัน แปด แอปเปิล การดื่มน้ำแอปเปิลวันละประมาณ สอง แก้ว หรือเลือกทานแอปเปิลสดวันละ สองถึงสาม ลูก จะมีส่วนช่วยในการเพิ่มการสร้างเซลล์ประสาทในสมองที่มีชื่อว่าอะเซทิลโคลีน ซึ่งเป็นตัวกำหนดความสามารถในการจดจำและการเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้สมอง อีกทั้งยังช่วยชะลอภาวะสมองเสื่อมได้ เก้า ช็อกโกแลต ในช็อกโกแลตมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยระบบหมุนเวียนโลหิต และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของสมองได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญนั้นช่วยพัฒนาความจำของสมองได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังผลิตสารเอนโดรฟิน และเซโทโรนิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขในสมองทำให้เรานั้นอารมณ์ดี และเพิ่มความสดชื่นคลายสมองได้ดี สิบ แปะก๊วยเป็นพืชสมุนไพรที่ใช้ในการรักษาโรคสมองเสื่อม โรคซึมเศร้า อาการหลงหลงลืมลืม จึงนิยมแนะนำให้ใช้เพื่อปรับปรุงระบบไหลเวียนโลหิตในสมอง เพราะเมื่อสมองขาดโลหิตไปหล่อเลี้ยง ย่อมเสื่อมสมรรถภาพและฝ่อไปในที่สุด ส่งผลต่อการทำงานและประสิทธิภาพของสมอง และยังมีการสกัดเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในรูปแบบของวิตามินเพื่อบำรุงสมองอีกด้วย นอกเหนือจากการรับประทานอาหารที่มีส่วนช่วยในการบำรุงสมองที่ดีแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดในการบำรุงสมอง และช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายของเรานั่นก็คือ การออกกำลังกายที่จะเป็นผู้ช่วยทำให้สมองของเรานั้นมีความผ่อนคลาย และยังช่วยทำให้สุขภาพของเราแข็งแรงอีกด้วย ขอขอบคุณที่มาของข้อมูลจากเว็บไซต์ โพสสาระ ดอท คอม คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิป และถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากทุกท่านนั้นช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ